สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมจะเป็นการเจาะลึกขุนพลนะครับผมโดยการแนะนำนะครับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับผมซึ่ง มีความเกี่ยวข้องนะครับผมกับนวนิยายชื่อดังนะครับก็คือสามก๊กนั่นเองนะครับเป็นการเอาตัวละครสามก๊กครับมาใช้ในการเล่นเกมเกมนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับจะมาแนะนำตัวละครที่มีชื่อว่าจูล่งนะครับผมเป็นขุนพลนะครับอยู่ในจกก๊กนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งครับที่มีความเก่งฉกาจมากๆครับผมในซีซั่นหนึ่งหรือแม้กระทั่งซีซั่นสองก็ตามนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับผมแล้วก็มีความเก่งฉกาจมากพอสมควรนะครับผมในนิยายเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมอย่างมีฉากหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับที่มีชื่อว่าจูล่งฝ่าทัพรับอาเต้านะครับผมถ้าจะเล่าในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็กลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับใครสนใจนะครับก็ลองไปอ่านดูนะครับในนวนิยายสามก๊กนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอ่าเราก็จะมารู้จักนะครับว่าจูล่งเนี่ยนะครับเราจะมาใช้ในการจัดทัพจัดทีมอย่างไรนะครับผมเพื่อให้เขาเก่งฉกาจนะครับผมเอาล่ะ โดยรายละเอียดครับผมป้ายคำสั่งของเขานะครับอยู่ที่แปดป้ายนะครับผมแล้วก็เป็นประเภทหอกครับอ่าเป็นทวนนะครับผมแล้วก็ค่าสถานะครับจะสังเกตว่าที่โดดเด่นที่สุดคือค่า speed นะครับผมแล้วก็ค่า strength นะครับแล้วก็ค่า defense นะครับที่ถือว่ามีความถึกแล้วก็แรงในตัวเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่มีความเก่งกาจนะครับผมเรามาดูที่ skill กันครับ skill นี้มีชื่อบุกเดี่ยวครับ แหมก็สมชื่อเลยครับผมอ่านะครับ เอฟเฟกครับเป็นประเภทปัญญาเดี่ยวพลังยุทธเดี่ยวนะครับผมเป็น skill ขุนพลนะครับผมโดยรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าโจมตีนะครับเจ็ดครั้งต่อขุนพลศัตรูเดี่ยวแต่ละครั้งสุ่มสร้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พลังยุทธหรือ damage ปัญญา นะครับ หมายความว่าไงหมายความว่าอาจจะเลือกศัตรูหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โจมตีไปเจ็ดครั้งโดยสุ่มว่าจะเป็นปัญญาหรือจะเป็นพลังยุทธ นะครับ cooldown skill ยี่สิบวินะครับผม skill เนี้ยนะครับพูดตามตรงก็คือ skill เนี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะนะครับผมไม่ได้เพิ่มความสามารถให้กับจูโล่งมากเท่าที่ควรนะครับผมก็สามารถเป็นได้ทั้งขุนพลหลักหรือขุนพลรองนะครับผมหลักก็เก่งรองก็เก่งนะตัวจูโล่งเนี่ยนะครับผมมาดู skill นี้ครับ skill นี้ชื่อว่าดีมังกรนะครับผม เป็นยังไงครับ skill เป็นประเภท passive ครับอัตราออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเอฟเฟกต์เป็นประเภทพลังยุทธเดี่ยวแล้วก็ buff นะครับโดยรายละเอียดเนี่ยนะครับเรามาดูในบุกยึดดีกว่านะครับจะค่อนข้างเห็นชัดกว่านะครับเขาบอกว่าปล่อยภูมิคุ้มกันปลดอาวุธให้ตนเองนะครับพูดง่ายๆคือตัวเองเนี่ยจะไม่ติดสถานะปลดอาวุธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปลดอาวุธก็คืออะไรปลดอาวุธก็คือ skill ที่เป็นสถานะนะครับควบคุมที่ห้ามโจมตีปกตินั่นเองนั่นหมายความว่าตัวจูโล่งครับไม่กลัวครับสถานะปลดอาวุธนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เปิด skill combo หนึ่งครั้งครับจะสุ่มขุนพลฝ่ายศัตรูครับที่ไม่ใช่เป้าหมายนะครับสร้าง damage พลังยุทธอีกสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนั่นเองนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครนะครับที่มีความแรงมากๆนะครับผมแล้วก็เน้นที่ใส่ skill combo แล้วด้วยความที่ตัวเองเนี่ยนะครับมีภูมิคุ้มกันปลดอาวุธนะครับนั่นหมายความว่าเขาสามารถนะครับไม่ต้องเอ่อใช้ skill ที่เป็นประเภทล้าง buff เลยนะครับเขากลัวอยู่สถานะเดียวก็คือสถานะที่เรียกว่า stun นะครับ stun เนี่ยยังคงกุยังคงน่ากลัวอยู่นะครับผมแต่ว่าปลดอาวุธเนี่ยนะครับไม่โดนแน่ๆนะครับผมอ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจูล่งเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องใช้เลยนะครับก็คือ skill combo นะครับ skill สอง skill สามเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ skill combo นะครับเรามาดูดูดูในบุกยึดอีกทีนึงครับว่ามี skill อะไรบ้างที่เขาแนะนำนะครับผมก็เป็น skill ระดับ A ครับก็เป็น skill บุกไร้หวัดหวั่นนะครับแลกจากกวนเป๋งนะครับ skill นี้นะครับจะทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยครับได้รับ damage พลังยุทธเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้าง damage พลังยุทธอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ศัตรูหนึ่งครั้งนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่กดนะครับพลังไม่ใช่กดพลังป้องกันนะมันเป็นเหมือนทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับโดน damage ที่เป็นประเภทพลังยุทธเนี่ยแรงขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ใช้ได้นะครับเอ skill หนึ่งก็คือข่มร้อยนะครับข่มร้อยเนี่ยเป็น skill ระดับ A นะครับที่เป็น combo นะครับแลกจากหัวหยงนะครับผมก็สามารถที่จะนำมาใช้นะครับถือว่าเป็นตัว skill combo ที่แรงที่สุดในระดับ A นะนะครับก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับผมต่อไปถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับระดับ S เนี่ยยังไงก็แนะนำครับ skill ที่มีชื่อว่าบ่อสุราป่าเนื้อนะครับ skill ของตั๋งโต๊ะนะครับ skill นี้นะครับจะทำให้ตัวจูล่งเองเนี่ยตายยากมากขึ้นเพราะว่าตัวเองจะมี heal นะครับตัวเองจะมี heal นะครับจาก skill บ่อสุราป่าเนื้อเนี่ยแหละนะครับผมโจมตีไป heal ตัวเองไปโจมตีไป heal ตัวเองไปนะครับถือว่าทำให้ทีมเนี่ยโหดมากๆนะครับอีกตัวอีก skill หนึ่งครับที่เด่นไม่แพ้กันก็คือจ้องจนศัตรูถอยนะครับผมแลกจาก skill แลกจากของเคาทูนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นการลดพลังป้องกันครับนะครับก่อนโจมตีปกตินะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมก็แนะนำให้ใช้นะครับผมอ่านะครับสำหรับจูล่งนะครับผมต่อไปครับวิธีการจัดทัพนะครับวิธีการจัดทัพผมจะแนะนำอยู่สาม สองรูปแบบก่อนนะครับสองรูปแบบนะครับผมถ้าเป็นประเภทเดียวกันนะครับผมแนะนำเบื้องต้นครับแนะนำเป็นทีมนี้เลยครับเกียงอุยกวนอูจูล่งนะครับผมเกียงอุยก็ได้ฟรีกวนอูเติมยี่สิบเก้าบาทได้จูล่งก็สุ่มครับดวงครับแล้วแต่ว่าใครจะได้ไม่ได้นะฮะนะครับผมแล้วก็อาจจะให้จูล่งเป็นหลักนะครับหรือให้กวนอูเป็นหลักก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมอ่าทีมนี้ก็สามารถจะใช้ได้ครับเกียงเกียงอุยเนี่ยก็เป็น sub tank นะครับผมแล้วก็กวนอูเนี่ยนะครับก็ไปใส่ไร้คนนะครับเพื่อให้จูล่งเนี่ย damage แรงขึ้นนะครับย้ำมากๆนะครับจะต้องมี skill นี้นะครับ skill ไร้คนนะครับใส่สมาชิกในทีมนะครับให้ให้จูล่งเนี่ยนะครับมี damage ที่รุนแรงมากขึ้นนั่นเอง นะครับก็แนะนำให้ใช้กันนะครับต่อไปทีมที่สองครับ นะครับอ่าทีมนี้มีคนใช้กันเยอะมากครับเอ่อกวนอูจูล่งเตียวหุยทีมเนี้ยนะครับจะได้สถานะ นะครับจะเป็นพันธนาการครับที่มีชื่อว่าห้าพยัคฆ์ นะครับผม skill เนี้ยเอ่อขอโทษครับพันธนาการเนี้ยนะครับผมจะมีความสามารถก็คือ skill active ครับคือจริงๆมันแปลมันแปลผิดนะเขาบอกว่า skill active ครั้งแรกของขุนพลนะครับไม่ว่าจะเป็น combo หรือว่าจะเป็นเอ่อ active ก็แล้วแต่นะครับถ้า active ครั้งถ้ามันทำงานครั้งแรกเนี่ย จะมีความรุนแรงเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนั่นหมายความว่า skill นะครับที่ออกครั้งแรกของทั้งจูล่งเตียวหุยหรือกวนอูเนี่ยก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็แนะนำครับว่ามีถ้ามีกวนอูมีจูล่งครับแล้วก็อาจจะใส่ คนใดคนหนึ่งในนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเตียวหุยม้าเฉียวหรือฮองตงนะครับแต่ ที่ต้องการมากที่สุดก็คือเตียวหุยเพราะว่าเป็นพลหอกทั้งคู่ครับแล้วถ้ากวนอูใส่ไร้คนไปด้วยเนี่ย เตียวหุยกับจูล่งก็สามารถเล่น combo ได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็จะแสดงผลของ skill ไร้คนทั้งคู่ด้วยนะครับผมก็เป็น skill หนึ่งที่แนะนำนะครับผมเป็นเป็นทีมหนึ่งที่แนะนำแล้วกันนะครับผม อ่านะครับอันนี้เป็นทีม season ถัดไปนะครับก็ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับอีกทีมหนึ่งครับที่จะแนะนำนะครับสำหรับใครที่พอเล่นไประยะยาวเริ่มมีตัวมากขึ้นครับผมก็จะเป็นทีมนี้ครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีหรือเปล่าในนี้ นะครับอ่าทีมนี้ก็พอได้นะครับผมอ่าจูล่งฮัวโตโจหยินนะครับอ่าก็จะ เป็นทีมสามสีเป็นทีมสามสีนะครับผมจูล่งเป็นโจ๊กนะครับฮัวโตเป็นกลุ่มและโจหยินเป็นอุยนะครับผมแล้วก็ใส่ skill นี้ชื่อที่มีชื่อว่า skill รวมวีรบุรุษนะครับ skill เนี้ยนะครับใส่ได้จะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่โจหยินก็ได้หรือใส่ฮัวโตก็ได้ไม่มีความแตกต่างนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับผมแล้วก็ไปเน้นนะครับเพิ่มความสามารถนะครับให้กับจูล่งล้วนๆนะครับไม่ว่าจะใส่ skill ไร้คนใส่ skill รวมวีรบุรุษนะครับผมก็สอง skill นี้ครับก็จะทำให้จูล่งเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้น นะครับหรือ อีกทีมหนึ่งครับก็คือ เป็นจูล่งฮัวโตแล้วก็ซุนกวนทำไมถึงต้องเป็นซุนกวนนะครับเรามาดู skill ของซุนกวนนิดนึงนะครับ นะครับผม skill ของซุนกวนเนี่ยนะครับ skill นี้ครับที่มีชื่อว่าวีรบุรุษแห่งยุคครับ skill นี้เนี่ยจะทำให้ขุนพลฝ่ายมิตรสองคนครับเมื่อได้รับสถานะด้านลบจะ ลด damage แล้วก็ถ้าเป็นสถานะ buff ก็จะเพิ่ม damage นั่นหมายความว่าถ้าจูล่งเนี่ยมีสถานะ buff เยอะๆนะครับ buff เนี้ยของซุนกวนเนี่ยก็จะแสดงผลต่อตัวของจูล่งเยอะมากขึ้นอีกนั่นเองนะครับผมก็แนะนำครับผมเป็นจูล่งนะครับผมหรือจูล่งก็ได้นะครับแล้วก็เป็นฮัวโตนะครับฮัวโตนี่ต้องมีครับเพราะว่าเน้นฮิวนะครับผมให้อยู่ได้คงกระพันยืนยงยาวนานนะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งที่ต้องมีแน่ๆก็คือซุนกวนนะครับเพื่อที่จะ buff นะครับให้จูล่งเนี่ยมีความแรงนะครับแรงสุดนะครับไม่แคร์สิ่งใดนะฮะนะครับผมสำหรับทีมนี้นะครับผมทีมของจูล่งนะครับผมก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมแล้วก็ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็แนะนำนะเอ่อสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับที่ ช่องคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ